อ่ะช่วยบอกพี่ก่อนว่า ขั้นแรกต้องทำยังไง
ขั้นแรกก็ หา A B D เอ้ยครับเดี๋ยวเมื่อกี้มันคือความยาว
เอ
A C ครับ ความยาวรอบลูก คือ ห้าสี่ห้าสี่ครับ
อ่าแล้วน้องตอบยี่สิบก็ผิดนะเนี่ยโดนหลอกนะอุตส่าห์คิดต้องสามนาทีนะนะดันตอบไม่ครบนะ อ่ะได้ห้าสิบสี่มาขั้นแรกให้หาอะไรครับหนึ่งหาอะไร หาอะไร
หนึ่งหา หา A D ครับ
หา เอ ดี dog ก่อน ใช้พีทาโกรัสเนาะ เอ ดี dog ก็คืออะไรฮะเร็วๆเลยมา สิบสามกำลังสองลบห้ากำลังสองถอดรูทใช่ปะ
ครับ
ซึ่งก็คือสิบสองเพราะว่าเราท่องไว้ห้า สิบสอง สิบสาม <laughs> โอเคไหม นะฮะ อ่าพอเราได้ เอ ดี dog แล้วเราหาอะไรต่อขั้นที่สอง เอ ซี ถูกไหมครับ เอ ซี ก็หาจากพีทาโกรัสเหมือนกันเนาะ ก็เป็น เอ ดี dog เนี่ยแหละแล้วก็ ดี ซี cat เนาะ ก็คือสามารถหาได้จาก สิบสองยกกำลังสองบวกด้วยสิบหกยกกำลังสองถอดรูทถูกปะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบถูกไหม คือพี่ไม่ได้คิดเลขเร็วนะแต่พี่มองแล้วพี่รู้เลยว่าสิบสองเนี่ยมันคือ สามคูณสี่ ทันปะเราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้วใช่ไหม สิบหกมันก็คือสี่คูณอะไรครับ เพราะนั้นมันคือสาม สี่และห้า ยี่สิบมันก็ต้องเป็นห้าคูณ สี่จบปะ เก็ตไหม นี่คือวิธีคิดอะที่ว่ามันมีสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้าใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวเลขสี่เข้าไปคูณทวีเข้าไปสามคูณสี่เป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะฮะ ดังนั้นคำตอบก็คือต้องเอาทั้งหมดมาบวกกันใช่ปะ เพราะฉะนั้น นะฮะเส้นรอบรูปไม่ได้ถามว่า เอ ดี dog ยาวเท่าไหร่ไม่ได้ถามว่า เอ ซี ยาวเท่าไหร่ ก็คือ สิบสามบวกสิบ บวกสิบเท่าไหร่วะบวกยี่สิบใช่ป่ะอ่าบวกบวกอีกข้างก็ได้ สิบสามบวกห้า บวกสิบหกแล้วก็บวกนี่ยี่สิบคำตอบก็คือห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ โอเคไหม เรียบร้อย ตามนี้อืม